สวัสดีค่ะพี่เดือน ดาวรบกวนหน่อยนะคะ ขอเบิกดินสอสักสองแท่ง แล้วก็ยางลบด้วยนะคะหนึ่งก้อน
เมื่อวานก็เพิ่งเบิกพี่ไปไม่ใช่หรอ
อ๋อ ที่เบิกไปเมื่อวานให้หลานเอาไปใช้แล้วค่ะ ก็เลยต้องมาเบิกใหม่
อ้าว หลานเอาไปใช้ก็ต้องเอามาคืนนะ เพราะมันเป็นของหลวง ให้หลานเอาไปไม่ได้
นิดนิดหน่อยหน่อยเอง ให้เบิกใหม่เถอะพี่
ไม่ได้ จะนิดเดียวหรือจะเยอะก็ไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง ถ้าเรามองแต่ว่านิดๆหน่อยๆ แล้วเราทำมันบ่อยๆ มันก็จะติดเป็นนิสัย แล้วก็จะค่อยๆทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริต แล้วเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เกิดการทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องปกตินะคะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่สนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ